ไปดูความช่วยเหลือของทางด้านคณะพระธรรมทูตของไทยในอินเดียค่ะก็เร่งให้ความช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรรวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีแถลงจัดตั้งกองทุนรักเนปาลร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูพุทธสถานฟื้นฟูโรงเรียนฟื้นฟูสภาพจิตใจและสนับสนุนเรื่องปัจจัยสี่ให้กับชาวเนปาลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น พระมหาวุฒิชัยบอกด้วยค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ย้ำเตือนให้คนไทยรู้เท่าทันและเตรียมพร้อมรับมือกับภัยทางธรรมชาติที่สำคัญคือการได้มีโอกาสช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และอย่ามัวแต่คิดว่าสิ่งซึ่งเกิดขึ้นในบ้านอื่นเมืองอื่น จะไม่เกิดขึ้นกับเรา เพราะอะไร เพราะว่าปีที่แล้วนี่เองก็เกิดแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายระดับ หกจุดสาม ริกเตอร์ ดังนั้นพระอาจารย์จึงอยากเจริญพรเชิญชวนว่าเราควรจะติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านี้ไว้ให้ดี จะได้มีภูมิรู้เพื่อวันหนึ่งวันใดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเรา เราจะสามารถรับมือได้เป็นอย่างดี และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราสามารถรับมือได้และช่วยคนอื่นได้นั่นก็จะประเสริฐที่สุด
พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีประธานมูลนิธิวิมุตตยาลัยร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายร่วมตั้งกองทุนรักษ์เนปาล save napal รับบริจาคเงินเพื่อนำไปฟื้นฟูบูรณะพุทธสถานโรงเรียนและสนับสนุนปัจจัยสี่สร้างขวัญกำลังใจแก่ชาวเนปาลโดยพระมหาวุฒิชัยและอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ร่วมบริจาคเข้ากองทุนเป็นเงินหนึ่งล้านบาท